ถวายบังคมบรมนาถพระบาทเจ้า วชิระเกล้าเจ้าแผ่นดินปิ่นสมัย พระปกเกศคุ้มเกล้าเหล่าชาวไทย ทรงห่วงใยไพร่ฟ้าประชาชน ทรงสืบสานรักษาและต่อยอด ไม่ทรงทอดทิ้งไทยในทุกหน ครองแผ่นดินโดยธรรมนำปวงชน ให้ผ่านพ้นพวยภัยในแผ่นดิน วโรกาสเฉลิมพระชนมงคลสวัสดิ์ ขอไตรรัตน์ทั้งเทพไทยในทุกถิ่น ถวายพระพรพระเหนือเกล้าเจ้าแผ่นดิน ทั่วธานินถวายพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายธนพสิริปิยนาค ผู้อำนวยการสวนสัตว์อุบลราชธานี พร้อมด้วยผู้บริหารพนักงานลูกจ้างสวนสัตว์อุบลราชธานี องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม